3 ปีแล้วเพิ่งเล่นนี่แหละ
สวัสดีครับ ผมมีสาวคนหากินไกลเขียดครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำครับผม มากับทีมงานครับผม บ่าวตอก บ่าวตอกอยู่ในน้ำกับบ่าวอาบครับผม กับบ่าวเกอร์นะครับผม วรวิทย์ ศิษย์ สน.บ่ลงนะครับผม
เล่นน้ำ
นี่ครับผม
เย็นเย็น
บ่าวตอกนะครับผม สีมึนแล้วนะครับผม นี่จะเป็นบ่าวอัพนะครับ
บ่าวอัพโชว์หุ่น
อากาศร้อนครับผม ทำงานอิสราเอลนะครับผม อากาศร้อนก็
มีสระให้เล่นน้ำเด้อ
เฮาก็มาผ่อนคลายนะครับผม ก็คือมาอาบน้ำครับ สามารถมาอาบน้ำได้นะครับผม
มีสระน้ำ
ครับผม มีสระว่ายน้ำก็เล่น คนบ้านเขาก็มาเล่นอยู่นะครับผม ก็บ่หลายนะครับ ก็ยังบ่ทันค่ำนะครับผม ลงมาครับ เทียบท่าพิสดารให้พี่น้องเบิ่งครับผม
สัตว์เหลาแหม
หมูโตนน้ำครับผม ไปแล้วครับ โอ้ย นะครับผม
เฮ็ดก็บ่เป็น โอ้ย
จอบกันเนาะ
หมูตัวน้ำครับผม บาตอกสีลังกากับหลังโซ่ว่าสันว่า
เบิ่งมาตักวันนี้ครับ
บาตอกนะครับผมสีลังกากับหลังโซ่ว่าสันเพิ่นว่า นี่ครับ จัดมาเลยครับพี่น้องโอ้ยตีลังกากับหลังแนวใดพี่น้องเอ้ย
เออครับ
มวนครับผม
No, like this. น้ำถึงลำโพงเรา
เขาไม่ให้ตีมาสั่นเขาให้ตีลังกาสั่น <laughs> โอ้ยสิเสือดใส่เหล้าอะนะ
น้ำถึงของมัน
ฝรั่งบอกกลับรถครับบอกว่าครับนะครับผม
พากันกลับ
มันสิเรียนจังซี่พากันกลับรถมาสั่นเขาจะว่า
มันเช่าหมดแล้วเนี่ยนะ ประตูเฮีย
ครับผม ก็ เรียนเสร็จแล้วนะครับอำลาผ้าจากนะครับผมสระว่ายน้ำสวยๆนะครับ
ลาจากเลยบ่ จากทาง
สเลเอลนะครับผมชิบูดมาเลเกียเด้อครับเด้อพี่น้องใครสนใจก็ขึ้นมาเรียนได้ครับพี่น้องไกลๆนะครับผม ขึ้นมาเรียนได้นะครับ มีสระว่ายน้ำไปเรียนฟรีนะครับผมสำหรับ
เดือนนี้เฉพาะเดือนนี้
จ้า บ่าวอับม่วนบ่ครับผม
ม่วนอยู่ครับ
ม่วนหลายเนาะ
โอ้เที่ยแรกของสาบายน้ำ
ครับผม
สุเทียได้ไปเรียนตั้งบวกตม
บอกไว้ดิ
บวกหมู นี่ครับผม
แล้วว่า บักอับโดดลงน้ำแล้วโบกแล้วว่า
บ่ต่อกับ สุวิทย์นะครับผมก็ ความลาพระจากไปก่อนครับพี่น้องคลิปนี้ก็
น้ำแล้วโบก แล้วว่าให้โดดสั้นๆแล้วว่าน้ำแล้วโบกออกตัวโดดลงไป
สั้นๆนะครับผมพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำค่ายฮ้อนนะครับผม แต่อากาศก็ฮ้อนนะครับผมเลิกงานบ่ายสองเขาก็ มาเล่นน้ำสามารถมาเล่นน้ำนะครับผมเขาก็ให้มาเล่นได้นะครับผม
น้ำแล้วหมวก
ก็
เขาไปกินบาร์บีคิววัน
สวัสดีครับผม
เขาเฮ็ดไป
บาร์บีคิวต่ออีก